จ่ายเบิดก็แล้วแต่หมอ
จ่าย จ่ายครึ่งหนึ่งเนาะแต่เนาะ
โดยโดย
เจ้า
ท่านหมอใจดีแล้วบ่ซี
<laughs> ใจ
เอฟ ซีเพิ่นก็ยังว่าโอ้ท่านหมอนี่ใจดีเนาะอยากเห็นหน้าท่านหมอเด้เอฟ
<laughs> ฝากเด้อเด้อ
ซี เออ
ดัดแข้วบ่บ่หยังก็มีเด้อ
โอ้แม่นบ่โดย
คือรัดแขวรัดหยังนี่บ่นี่เริ่มต้นราคาเท่าใด
อ๋อ คือปกติจ่ายก่อนห้าพันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็มีโปรอยู่กันมันต้องได้เข้ามากวดเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะก็อิงตามแข้วนำ
โอ้ โดยโดยตามแขว
อิงตามแข้วลูกค้านำเนาะแต่ละเคสก็จะบ่คือกัน
โดย โดยพอกันใน เอฟ ที่สองเนาะอ่ะสำบายดีอีหล่ะบ่สิอ่าตอนนี้หมอเพิ่นมาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้วอยู่นอกพุ่นเนาะเพิ่นให้น้องขึ้นนอนอยู่โต๊ะท่าบัดนี้ไปอีหล่ะจื้ออยู่บ่โต๊ะได้นอนมื้อเออน้องบิน้องไม้ขึ้นนอนนำกันบ่ <laughs> บ่นอนบ่เจ้าบ่เป็นหยังอ่ะหลังนอนนี่พออ่ะหลังจากหันเฮาจากเมื่อเวตลาดเนาะซื้อแนวกินแนวอยู่เมื่อ
โดย
เออทางบ่ซีเด้บ่ขึ้นนอนโต๊ะบ่
บ่ดอกข้อย
<laughs> บ่นอนบ่
แต่นอนนี่ก็พอแล้ว
ยันว่ายันว่าอยากปลดออก
บ่เป็นหยัง
อื มโดยโดยอ่ะจั่งใดเด้หมอเพิ่นเนาะสบายดีเด้อ
ใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วบ่โอ้โอ้โอ้ใกล้สิฮอดแล้วบ่
โดย เพราะว่าเพิ่นฮ้องดังดังให้เฮาเลยเด้ดังเฮาแล้ว
โอ้โดยโดยไปขึ้นไปบ่ขึ้นไปนอนอยู่พุ่นบ่
ทางถาก็ได้
ไปไปให้ท่านหมอเพิ่นนั่นถ่าปะเงินโทรศัพท์เจ้าลูกโอเคจำฮะไปเข้าไปนอนอยู่พุ่นถ่าโอ้โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออคือนางตังแล้ว
อ่ะขึ้นลูกผู้ขึ้นนั่งพุ่นแหละเนาะ
นางถามหมอมาดิหมอจะไหนหมอเพิ่นฮ้อง
<laughs> นั่งรอหมอ อย่าให้หมอรอเฮาเพิ่นว่า <laughs> เออจื้ออยู่บ่แม่นบ่โต๊ะนี่
เออก็ได้ก็ได้
นั่งอยู่นี่แหละนี่เพิ่นสิตันไว้แล้วเพิ่นยันเจ้าออกเออจังได๋เพิ่นก็มาตื่นเต้นบ่หึ
โดย
อืม
บ่เจ็บเลยเนาะบ่ได้เจ็บบ่ใส่ยามา
บ่ได้เจ็บบ่ขาเมื่อนี่
เจ็บบ่หรือว่าบ่ได้เจ็บ
บ่เมื่อ
หรือว่าเจ็บแต่มื้อแรก
โดย
โอ้เพอแม่นแม่นมื้อแรกมันมันจะเจ็บเขาว่าเราใส่ยาเขาเด้
โดย
อืม
คันกลายไปแล้วแม่นจะดีคือมื้อนี้ก็บ่เจ็บเลยมื้อนี้
บ่ได้เจ็บเลย
โดย
อืมให้เพิ่นใส่ยาอีกเทื่อหนึ่ง
โดยอุดแขวเพิ่นแขวเพิ่นแมง
บ่แข็ง แขเพิ่นแม่ง
ไปเห็นบ่อ้าเบิ่งดูเห็นบ่เบิ่งสิเบิ่งให้
เพิ่นสิเอาออกบ่อันใหญ่ๆนี่
แม่นเพิ่นจะเอายาเก่าออกแล้วเอาตัวใหม่ใส่บัดนี้
อืมบ่
เปลี่ยนยา
บ่เจ็บดอกตอนเพิ่นเอาออกอะ
บ่เจ็บตอนนี้บ่เจ็บแล้วบัดนี้นะ
บ่เจ็บคือตอนนั้นเนาะเออตอนแรกนี่
แม่น เพราะว่าทำอีมันจะเจ็บแฮงเด้เพราะว่าแมงกินมันมันเลิกแล้ว
โอ้อ๋อๆๆโดย
พอใส่ยาอีกบัดนี้ก็บ่เจ็บมาเทื่อสามก็อุทาวรได้เลยเป็นเล่นแขวงามเลยบัด้นี้นะ
โอ เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองเทื่อที่สามคืออุดถาวรแบบบ่ได้มาบัดนี้
แม่น โดยแม่น
เอออ่ะนั่งท่าจักหน่อยเพิ่นมาเด้อล่ะเด้ออ่านอนหลับท่าก็ได้ระวังตกโต๊ะเด้
โดย นอนหา
<laughs> นอน
นอนทำใจถ่าบ่
เออนอนท่ายันตกโต๊ะเด้เนาะโอ
ยันตื่นเต้นบ่บ่เจ็บแล้วบัดนี้นะจะเจ็บตัวช่วงทำอิฐ
้ เออๆๆโดยโดยอ่ะเดี๋ยวออกรอท่าเพิ่นอยู่ด้านนอกก่อนเฮาก็ได้เนาะ
โดย
รอเพิ่นมา
นะ
โดยนี่ใบนัดเพิ่นอันนี้เด้อ
โดย
เออใบนัดอืมน่ะเนาะโดยโดยอ่านอนท่าอีหล่ะโดยสำบายดีเด้อท่านหมอผู้มาแล้ว <laughs> อืมมาแล้วถ่าเดินเติบแล้วสองชั่วโมงกว่าพุ่นบ่จัก
พอดีจะปิดกันหน่อยเดียว
แม่นเนาะ
เลยหาโดนหน่อยนึง
<laughs> เกือบสามชั่วโมงพู้นแหล้วเนาะ
เกือบสามชั่วโมง
โดยสบายดีเด้อท่านหมอ
อ๋อสบายดี
<laughs> โดย
เป็นจั่งใดแข้วเพิ่นบ่เจ็บบ่
บ่
อืม
ไข้เนาะ
โดย
โอเค
บ่ได้อยู่บ่
อ้าปากไม่ใช่อ้าปากอ้าปากไป
บ่เจ็บแล้วมาหาหมอได้สิเจ็บจั่งใด
มื้อนี้อาจจะยังเจ็บอยู่นิดนึงมื้อนี้เด้อ
อืมเจ็บนิดนึง <laughs> ตาย
หลังจากนั้นจะบ่เจ็บเลยอาจจะได้ไวขึ้น
เออ
มันสิเจ็บคือโกตัวเก่าบ่
เออๆๆเดี๋ยว
บ่บ่
บ่เจ็บบ่เจ็บ
บ่บ่ส่ำเก่าแล้วเนาะอ่าหยับหยับขึ้นอีกนิดนึงหยับขึ้นมาไกลๆหมอ
อืม อืม <laughs> เพิ่นย้านเด้
ขึ้นอีกขึ้นอีกหน่อยนึง โอเค
อ่าโอเค
อ่ะอ้าปากเจ็บบ่บ่ต้องย้านเด้อบ่เจ็บแล้วมื้อนี้บ่เจ็บแฮงแล้วเนาะอ้าปากกว้างๆเจ็บบ่เนาะเจ็บนิดนึงเนาะนิดนึงเจ็บแฮงบอกเด้อเจ็บแฮงบอกแบบยกมือเลยเจ็บแฮง เจ็บบ่ เจ็บ โอเค เงียบมานิดนึง อาปากกว้างๆ เอาแว่นตา มา เอาแว่นตา อ่ะดูนะ เจ็บแล้วยกมือนะเจ็บแล้วยกมือขึ้นสูง อาปากอาปากกว้างๆโอเค เครื่องแบบกระสุน อาปากนิดนึง กลับมือนี้เลยเนาะกลับบ้านบ้านอยู่
เด้อ
ไกลเลยเนาะ
ไกลอยู่
อาปากกว้าง
สบาย มาบ่น้องวิ่งน้องวิ่งมาให้เจ้า
บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยสวัสดีทั้งเพศทั้งหมอเพิ่นเด้อ
เด้อ
โอ้เพิ่นมาทางใดเนาะ
พูนเพิ่นเข้าไปทางหลังบ้าน
โอ้ทางหลัง
อืม
เลย ไปส่องๆจบๆแนมๆแท้เลย อืม
อาจจะเป็น
ฮะ แม่บอกว่าไอ้หา เวลาเราจบเราแค่บอก เดี๋ยวจะไปงานหาเลย ที่เราไม่
เจ็บอยู่
เราเจ็บ ก็จะเกือบแตกอยู่นะ เจ็บที่จบที่จบเลย เจ็บฟังกันละ
นิดนึง
<laughs> ปบแล้วน้องไม้ <laughs> เห็นหมอจับเข็มได้ปบ
เดี๋ยวยังเค็ม
<laughs> น้องเด้ผู้น้องเด้ย้านเข็มเด้
สองไอ้น้องเนาะ
แม่นเอื้อยกับน้องเพิ่น
เรา
เค็มยัง
อืมเลย
ไม่ได้เจ็บเนาะ โอเค เก่งเก่งเอาปากนิดนึง
คำถามเคย ยัง
แปลงเขาจะตาย
เป็น
หมดอยู่
คุณ
เป็นอะไร เป็นยังไง
อะไร
เป็นยังไง ดูตาเป็น หมดไป
ไปกว่า
นะ
ไปกว่าแล้ว สอบแขนขา
เปลี่ยนยังไงก็ตา
เรียนการศึกษา ไทยอ่อน
มันจะคงคงแห้งตัว
อะไร
มันจะคงคงแห้งตัว
ตา ไทยเก่าอยู่
นี่เขาจะหมอให้
แล้ว ถ้าเราเกี่ยวอยู่ก็ เอาชีวิตแล้วที่ไหน
ว่าบ่ส่งลงไป ไป
เป็นเป็นยังไง เกี่ยวเกี่ยว
บ่เขาเรียนทุกมื้อ
ไทยอ่อนเลย
เขาเรียนทุกมื้อ ไปนี่ คนมาประชุมนี่เขาจะได้อ่านไหม คนเลย
เห็นคำนั้นเลยนั่นมันงามงามสี
นะ
เอาเป็นสีตามตามที่เรา ลายจะมี แต่กับเราถามแบบตัดกัน เขาเขาจะแบบรับอยู่ ก็เป็นจะเอาสีแบบที่เราเก่า
สบายดี
เครื่องเครื่อง
อ่ายังคิวหนึ่ง ยังคิวเดียว มากำลังเนาะ
แม่ว่างอยู่ว่าง
โอ้ โดยสายไปหนึ่งเนาะ
ไปซื้อของสิ เอา ทำลาย ตามไป
กินเชียวๆ เจ็บบ่เนาะ โอเค เจ็บบ่เด้อ อ่าได้มาอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
มาก็จะอุดถาวรให้เลยนะ
โดย
มาอีกเทื่อนึงเลย ปากกว้างๆปากนิดนึง
ตัดยา
ใส่ยาไปแล้วก็เซาแล้วบัดนี้เนาะบ่เจ็บแล้ว
อืม
มาหน้าบ่เจ็บเลย
อืม
แข้งเข่า
เดี๋ยวแค่แค่ก่อน
นัดอีกสองอาทิตย์เด้อบัดนี้
ได้
จากใส่ยาวันนี้ไปแล้ว
อืม
ฮะ
โดย
เป็นเป็นจะได
ถามว่าออกมาเนี่ยคือว่าเครียดเนาะบ่เครียดเนาะ
โอ้คนนี้คุณนี้ นี่เช่นตาข้างโอกแขนเข้ามาเป็นผากครับ
คือว่าคนเดียวว่าเครียด
เราอะเราตาม
เพราะว่า
มาเลย ว่าเราเราเครียดเลยว่า
เรียบร้อย อุอุอุบ้วนปากบ้วนปากอืม เจ็บบ่ <laughs> เออนิดนึงนิดนึงอืม
เจ็บนิดนึงเนาะ นิดนึง มารอบหน้าบ่เจ็บเลยเด้อรอบหน้านี่
อืม โดย รอบสุดท้ายบัดนี้เนาะ
แม่นยังอีกรอบนึงแล้วก็แล้วเลยเนาะ
โดย โดย
ถาวร
หนึ่งหนึ่งสองสี่
ก็กินได้ทุกอย่างเนาะมีแต่ คลำแนวแข็งเด้อบ่บ่ให้เพิ่นกัดแนวแข็งหลาย
โดยโดย
เพราะว่านอกจากเราจะเฮ็ดอ่าแข้วเทียมใส่เนาะมันจึงกินได้สบายเนาะ
โดยโดย
หลังจากมาปัวดีแล้วแข้วครอบไว้เลยก็จะดีเนาะ
โดยโดย อ่ะสำเร็จเนาะเฮาก็มาให้ทางหมอเพิ่นอยู่พี่บัดนี้ อืม อืม
อ่าจะนัดเป็นช่วงท้ายเดือนเลยก็ได้เด้อ
โดยโดย
ประมาณวันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบเจ็ด
เจ็บบ่
ยี่สิบแปดเข้ามาได้
โดย โดย
บ่เจ็บ
โดยสิบเจ็ดหาสิบแปดเนาะ
รู้สึกบ่เฮ็ดแน่แน่
จะนัดเป็นที่ยี่สิบเจ็ดเด้อ
โดย
เดี๋ยวเราเขียนตัวนี้
รู้สึกอยู่
เดือนสิบสองพอดีสิ้นปีเนาะ
โดย
อ่าแต่ถ้าในกรณีใส่ยาแล้วถ้ายังมีอาการเจ็บ
ดีแล้วก็บ่เจ็บ
อ่าต้องได้มาก่อนเนาะถ้าบ่เจ็บก็ต้องได้มาตามนัดแล้วจึงแล้วเด้อ
โดย โดยโดย
เป็นคือเก่า
ถ้าคือว่าเราเจ็บนี่ให้มาก่อนเนาะถ้าว่าบ่เจ็บก็รอมื้อนัด
แม่นแหละถ้า แม่นแม่น
โดย
ถ้าใส่ยาไปแล้วมื้อมือมันมีอาการเจ็บแฮงขึ้นต้องได้มาเนาะ
มา โดย
แต่ส่วนหลายปกติก็จะบ่เจ็บแหละอันนี้หมอเว้าเผื่อไว้เนาะ
โดยแม่นตั้งแต่มื้อเมื่อมื้อนั้นก็บ่ได้เจ็บเลยเพิ่นว่า
จะ ก็หรือจะโทรหาก็ได้เด้อ
โดยโดย
อ่า ตัวนี้จะจ่ายเลยบ่หรือจะจ่ายเป็นเทื่อสุดท้าย
จ่ายจ่ายอีกก็ได้
จ่ายอีกเนาะ
โดยสุดท้ายเอาไว้อีกก็ได้หรือว่าสิจ่ายเบิดก็แล้วแต่หมอ
จ้า <laughs> จ่าย จ่ายครึ่งหนึ่งเนาะแต่เนาะ
โดยโดย
จ้า
ท่านหมอใจดีแล้วบ่ซี
<laughs> จ่าย
เอฟ ซีเพิ่นก็ยังโอ้ท่านหมอนี่ใจดีเนาะอยากเห็นหน้าท่านหมอเด้เอฟ
<laughs> ฝากเด้อเด้อ
ซี <laughs> เออ
ดัดแข้วบ่ว่าหยังก็มีเด้อ
โอ้แม่นบ่โดย
คือรัดแขวรัดหยังนี่บ่นี่เริ่มต้นราคาเท่าใด
อ๋อ คือปกติจ่ายก่อนห้าพันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็มีโปรอยู่กันนำต้องได้เข้ามากวดเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะก็อิงตามแข้วนำ
โอ้ โดยโดยตามเชื่อ
อิงตามแข้วลูกค้านำเนาะแต่ละเคสก็จะบ่คือกัน
โดย โดย
อ่าอ่ามื้อนัดที่ยี่สิบเจ็ดเด้อหมอเขียนตัวนี้เลยเนาะ
โดยโดยเนาะ
เจ้า
อ่ะจ่ายเท่าได้บัด
อ่าแสนห้าสิบพันกีบ
โอ้ท่านหมอใจดีผ่อนจ่ายว่าสิได้
<laughs> แบ่งแบ่งจ่าย <laughs> เจ้า
โดยแบ่งจ่ายเพิ่นน่ะโอ้ยใจดีเนาะท่านหมอก็ได้อืมเดี๋ยวเราสิแบ่งจ่ายเพิ่นคือเพิ่นนั่นแหละ
ถ้าโดนเติบเนาะสองสามชั่วโมงจนค่ำ
แม่นตั้งแต่บ่ายสองโมงเนาะ
อ๋อจนค่ำย้อนเนาะ
โดย <laughs> ได้มาแล้วก็บ่อยากกลับนะ
<laughs> เออ เจ้าเดี๋ยวถ้าเงินทอนมันนั่นเด้อ
โดยโดยอ่ะบ่สีเอ้ยอันนี้แล้วเพิ่นเอิ้นคนรูปหล่อใจดี
อืม
อีหลีได้ท่านหมออัน เอฟ ซี เพิ่นก็ยังคอมเมนต์มาเนาะเสียงก็ม่วนม่วนเพิ่นก็ลืมถามว่าท่านหมอเพิ่นอยู่บ้านทางใด
โอ้ทางเสียงนี่บ่
เกรงใจเพิ่น
ข้อยว่าอาจสิอยู่แถวเวียง
มันเสียงม่วน แม่นบ่ข้อยย้านซำเหนือพู้เมืองหลวงหลวงพระบางอิหยังพู้นเด้เขาว่าประมาณหลวงพระบางเชียงขวางหลวงพระบางเนาะ
แม่น บ่ ถามเบิ่งบ่ลองเบิ่งบ่
โดย ถามอยู่เพิ่นมาก่อน <laughs> โดยเนาะ
เราก็อยากรู้ว่าอยู่เนาะ
อ้าวเห็นว่าเสียงท่านหมอเพิ่นม่วน เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะขออนุญาตอยากถามว่าบ้านท่านหมอนี่อยู่ทางใด
อ๋อ อ๋อบ้านอ่าบ้านแท้มันไปทางเชียงขวาง
นะ
โอ
ไปทางอันน่ะแข้งแข้งไซสมบูรณ์เลย
้
โอ
อยู่ท่าโทมเนาะ
้โดยโดย
กายบริกรรมไซขึ้นไปหน่อยหนึ่งประมาณร้อยหลักนั่นแหละ
โดย โอ้โดยโดยเห็นเอฟซีโดยขอบใจเด้อ
เจ้า ถอนคืนห้าสิบพันเด้อ เจ้าขอบใจหลายๆเจ้า
นะ โดยฮอดมื้อก็เพิ่นนัดก็มาใหม่อีกเนาะอ่ะจั่งใดก็ขอ
เจ้า หรือหรือจะโทรหาก่อนก็ได้เด้อบางที
โดยโดยแม่น
<laughs> อยากให้จะให้รบกวนโทรหาก่อนเนาะ
โดยมื้อนี้ลืมโทรเนาะ
เจ้าจัง อ๋อแต่ที่จริงก็อยู่หมดมื้อแหละแต่ว่ามื้อนี้มีเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยไปเวียกด่วนหน่อยหนึ่ง
อ่ะจั่งใดก็ อื มแม่นๆเพราะเราก็มาค่ำแหน่บ่ายสองเพราะว่า
อ๋อ
ตอนเช้าผัดไปอั่นทำบุญอยู่วัดไอ้บ้านหนองผือที่ที่ว่าหลวงพ่อเพิ่นอั่นมรณภาพนั่นแหละ
อ๋อเจ้า อ๋อ
เลยมาช้าแหน่
เจ้าแม่นแล้ว <laughs> เจ้าโชคดีเจ้าขอบใจเจ้า
โดยซั้นก็ขอตัวเด้อท่านหมอเด้อจั่งใดก็ขอบใจเด้อโดยโดยเนาะสบายดีเนาะ
เจ้า
โดย
อาโชคดีปีใหม่
โดยโดยเฮงๆปังๆเนาะ
เจ้า เจ้าขอบใจหลายๆ
โดยโดยเนาะอ่ะมื้อนี้เราก็ตามหมอเพิ่น <laughs> เออแม่นบ่เอาถูกใบอยู่บ่
ถ้ามีอะไรก็ อ๋อเจ้า
โดย
ถ้ามีอะไรก็โทรหาเนาะ
โดยโดยเนาะเบอร์โทรเพิ่นก็ให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมาทางพี่ก่อนบัดเด้อสาวนวล
โดยโดย
อืมอ่ะทางเบาซีก็เป็นจั่งใดอีหล่ะรู้สึกจั่งใดลูกจิ๊ดๆอืมอ่ะเป็นหยังก็บ่เป็นหยังเราก็อันนั้นไว้ซะก่อนเพราะว่าอันนี้ก็มาตามนัดบาดยังดนอยู่ดอกถ้าเจ็บเพิ่นก็
โดย
ให้มาก่อนมื้อนัดพุ่นน่ะเนาะอ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามหรือว่าเป็นกำลังใจให้น้องเมย์นี่เด้อเนาะจังใดเฮาก็คลิปนี้ก็สิขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องไปซะก่อนมันค่ำแล้ว
แม่นแม่นตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วเนาะ
สิพากันกลับเนาะ แม่นขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าที่ว่าออกเงินให้ค่ามาหาหมอทางน้องเมย์เนาะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปสาธุเนาะขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะแล้วก็ให้กำลังใจน้องเมย์นำขอบคุณขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนอ่ะมาฮอดแล้วบัดนี้มาส่งฮอดเฮือนฮอดซานบัดนี้เนาะเป็นจังได๋อีหล่ะฮะโอเคบ่แขวเจ้าฮะเจ็บบ่ค่ะ
บ่ ก็บ่เจ็บ
เออ หมอเพิ่นบอกว่าถ้าว่าเจ็บก่อนกำหนดที่เพิ่นนัดเนาะเพิ่นนัดนี่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ให้โทรหาเพิ่นบ่ สิบเจ็ดบ่
แม่นถ้าว่ามันเจ็บหรือว่า สองสาม มื้อนี่นั่นเพิ่นให้ไปก่อนที่เพิ่นนัด
แม่น
เนาะกินหยังก็กินได้เพิ่นน่ะ
โดย
เออเจ็บติตอนนี้กับมื้อนั่นตัวได้เจ็บ
ตอนนั้นเจ็บ
โอ้ตอนทำอิฐน่ะเจ็บกว่า
โดย
เพิ่นน่ะบัดตอนที่สามนี่บ่เจ็บเลยเพิ่นว่า
แม่นตอนที่เจ็ดเพิ่นนี่ก็เซาเลย
แล้วก็อุดถาวรเลยเพิ่นบอกหมอใจดีถามบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นคักแน่เฮาก็ได้อยากฮู้เนาะ
แม่น
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าโอ้หมอเพิ่นอยู่บ้านใดเมืองใดเด้ว่าเสียก็ยังว่าสิก็อยู่เจียงขวงเนาะคนนั้นเสียงเพิ่นได้ดี
ขวงอยู่ไชยบุรีบ่ เอ้ย แถว ไปแถวไชยบุรี
แม่นแม่นแม่นอันนี้ก็อยู่นี่เนาะน้องเพิ่นก็สิย่างไปฮอดเฮือนฮอดซานผู้แหละผู้แหละทางเข้าเฮือนเพิ่นก็ได้อ่ะจังใดก็ขอบใจทั้งเบาซีนำ
โดยบ่เป็นหยัง
โดย
อืมผู้ขอบใจเบาซีแล้วพาเจ้าซิ่งผู้สาวนวลสาวเนียนผู้มาไว้แน่สาวนวล
พามันซิ่งเพิ่นจนหนาวเพิ่นว่า
นะ
พาจนสร้างจนสั่นเพิ่นว่า
อื มหน่อข้างเงินสั้น
โดย
จังใดก็ขอบใจเด้อสาวนวลเด้อ
โดย
โดยอนบมือขอบใจเพิ่นลูก
โดย
อืม
อ่าบ่เป็นหยัง
ขอบใจทางบ่าวซีสาวนวลเด้
โดย
อ และแม่บุญ
เด้อ โดยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีลูก
โดย และ
โดย
ทางผู้ใหญ่ใจดี โดย
ที่ซอยเรือเข้ามาให้มีทุกวันนี้
โดย
ก็ย้อนทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมองเห็น
โดย
ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะล่ะเนาะอ่ะให้อายุมั่นขวัญยืนอ่ะหาก็มาส่งฮอดนี่เนาะ
โดย
ไปได้บ่สี
โดย
อ่ะอำลาพาจากบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ข่อย
โดย
พ้อกันมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะคลิปหน้าเด้อสำบายดีสายลุยเฮา
โดยโดยโดย
<laughs> สาวนวลสายลุยพาซิ่งอ่ะอ่ะย่างเมื่อเองเด้อบ่ให้บ่สีเมื่อส่งได้ไกลเลย <laughs> ไปละทางนอกเพิ่นอ่ะทางลูกชายก็ได้อ่ะสำบายดีนะหมู่เด้ออ่ะพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
สวัสดี